นี่ นี่ก็คือตุ๊กตาของหนู นี่ก็คือผ้าห่มของหนู นี่ก็ผ้าห่มเหมือนกัน วันนี้จะมาทำกิจกรรมกันนะ เราจะมาทำกิจกรรมโทรศัพท์เครื่องใหม่ล่าสุด นี่ก็คือของเล่นหนึ่ง มีอูโน่ด้วยนะครับ รอแป๊บนะครับ เออได้แล้วครับ
ประมาณสามสี่
อูโน่ นี่ก็คืออูโน่ มีทั้งใบหลายใบเป็นใบที่ เป็นอูโน่ของแท้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ ส่วนอันนี้ก็คือ อันนี้ก็ ส่วนอันนี้ก็คือเกาที่เกาหลังนะครับ แล้วยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะเลย แต่อย่างสุดท้าย เราจะมาตั้งกล้องกัน นี่นะครับ ก็คือ ตั้งกล้องของแม่ผม อืม เป็นของในนี้จะคือ หนู กับอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ พวกเรากำลังจะไปทะเลกัน แล้วมีที่พักด้วยนะครับ ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ป๋า แล้วเรา จะมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะทำ part สองนะ นี่นี่ก็คือ แต่ว่าผมจะให้ดูอุปกรณ์ก่อน นี่ก็คือมีน้ำ มีมีอะไรหลายอย่าง มีที่ฉี่ด้วย กับ กับน้ำ แล้วก็ อะไรอีกหลายอย่างกับขนมอีกอัน แล้วผมจะมาทำคลิปต่อนะครับ ไว้เจอ